ครับสวัสดีครับ มาพบผมเตเม่คือเก่าครับ มื้อนี้ อยู่โคกหนองนาพี่น้องมาเบิ่งโคกหนองนาพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงตั๊กแตนเลี้ยงปลา หลายอย่างพี่น้องปลูกผัก
ว่าสิจับลอตเตอรี่ให้ผัวข้อย
ปลูกพืช พืชผักพี่น้อง โคกหนองนาเพิ่นกำลังสร้างใหม่
บ่จับไปยานคือว่าเป็นตาจืมว่า
โอ้ที่หลายเติบอยู่พี่น้องประมาณ สามไร่พี่น้อง
ว่าเป็นตาจืม
ประมาณสามไร่โดยประมาณพี่น้อง
เราเลิกงานจะพูดอยู่แล้ว
ไปเบิ่งตั๊กแตนพี่น้องไป
คือคือกันกับยังไง
ไปเบิ่งตั๊กแตน
เราไปหลายมือ
ว่ารีวิวตั๊กแตนให้แหน่ว่าซั่น
เอ๋บ่ออกเพราะว่าไม่ไม่
เนาะมี
ไปเบิ่งตั๊กแตนพี่น้อง
น้องอันเอียงเกาะลูกมึงสิวันเกาะ
เอมมี่
เอมี่
ได้ยักมือแล้วก็ตั๊กแตนนี่
นี่ เลย เศร้ามือหันตัว
สาม
ตั๊กแตนเศร้ามือพี่น้องหรือว่ายี่สิบมือแล้วพี่น้อง ยี่สิบวัน
ยาคือบ่นอนเด็ดดีเลยยาคือแบบว่าคิวถูก
ตั๊กแตนยี่สิบมือพี่น้อง เห็นบ่ชัดปานใดพี่น้อง ทางนี้มาทางพี่พี่น้อง
ป้ายาสีสวยคักหลาย
มันเห็นบ่ชัดปานใดเออทางพี่ มันชัดเลยพี่น้อง
บ่แช่สีบ่ได้ตอบอีก บ่ได้ตอบ
เศร้ามือ
คือผิดแต่ไฟ สอดแขกคำว่า
จักเดือนก็อัน ได้กินนี่
อาบน้ำเร็ว ไปนอนใส่ยา
สี่สิบมื้อบ่สี่สิบมื้อห้าสิบก็ได้กินนี่
เราเลิกงานมื้ออื่นบ่
เลี้ยงเอาหญ้าครับเอาหญ้าเป็นอาหารครับ หญ้าเอียงก็ได้ครับหญ้าอ่อนๆหญ้านี่หญ้าง่อยควายเฮานี่
บ่มีวันพัก
กิน ได้เบิดพี่น้อง
มีวันหยุดบ่นี่
กินหญ้า แล้วก็เลี้ยวพี่น้อง
จ้า
มันว่ามีแต่หญ้าว่าซั่นเลี้ยง
ผู้รวยเราเป็นอดีเนาะ
กับเอาไส้เอาไส้มาใส่พี่น้อง
เลิกไป
หญ้ากับไส้ว่าซั่น มาใส่
เขากากะสวยกันเลยติ แม่
ผมคืออยากเลี้ยงอยู่พี่น้องแต่ว่า
มื้อใดเราบ่ได้ไปเราสอบออกไปเฮียนเขาไป
ผมว่าผมบ่มีเวลาพี่น้อง คืออยากเลี้ยงอยู่ หลายพี่น้อง นับบ่ถ้วนพุ่นล่ะ ผมมาหมดก่อนนี่ยัง นี่อยู่ยังเป็นไข่พี่น้อง
โอ้ของที่เฮ็ดไว้ก็บ่มีไผอยู่หลายครอบครัวก่อน
มาวันนี้ออกแล้วว่าซั่น
คือว่าเฮ็ดให้อยู่
มีสองขอกพี่น้อง
เขาบ่ว่าติ
ตัวงามบ่ได้บ่ ตัวงามบ่ดิ
อุ๊ยให้รอเบิ่งนำบ่
ตัวงามบ่ดิพี่น้องคุณ ตัวงามเลยพี่น้อง ใกล้ได้กินแล้วพี่น้อง จักหน่อยก็ลงหม้อนั่นตัวจักหน่อยนี่ ขัว เอาใส่ผักเขาหั่นตัวบัดลงผักเขาก็เบิดแล้วพี่น้อง
บอกเขาเจ้าว่าซื้อ
มันสิเหลือบ่ ผู้ใดสนใจเพิ่นว่าขายอยู่เด้อพี่น้อง พันธุ์มันก็ขายว่าซั่น ไข่มันก็ขาย
ขายไปบ่ยาเถีย
พันธุ์ก็ขายตัวก็ขายพี่น้อง
ท่านนั่น
สนใจติดต่อมาได้พี่น้อง ทางอำเภอไชยวานพี่ละจังหวัดอุดรธานีเพิ่นปลาเก้าพี่ละพี่น้องเพิ่นขายอยู่
เรียนมอ
บ้านปลาเก้า
ในเรื่องการ
ตำบลปนสูงอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีพี่น้อง
มือไปโรงเรียนบ่
เพิ่นขายอยู่ ผู้ใดสนใจติดต่อมาได้พี่น้อง ส่งก็ส่งพี่น้องมันว่าส่งก็ส่งว่าซั่น ขายก็ขายส่งก็ส่งกันพี่น้องนี่ทางพี่ หลายครับพี่น้องมันจับ เห็นบ่ อยากให้พี่น้องได้เห็นผมเด้สัตว์เด้ คุณ โอ้อยู่ใหญ่อยู่ใหญ่พี่น้อง วานจิดิดกับปานไหมพี่น้อง หุ่น ฝูงเป็นฝูงอยู่พี่น้องกล้องผมมันบ่ชัดปานใดเด้อพี่น้อง
ที่ที่เขาบอกว่าเป็นที หัวที่แบบเกม
สนใจตั๊กแตนบ่ว่าสิเป็นพันธุ์บ่ว่าสิ เป็นตั๊กแตนซุมมันใหญ่แล้วพอขัวแล้วเพิ่นก็ขายพี่น้อง
ป้าตัวใหญ่เนาะ
สนใจติดต่อเข้ามาได้เพิ่น มาเบิ่ง คอกนี้พี่น้อง มาเบิ่งมุงนี้พี่น้อง มุงนี้ระยะเวลาก็ประมาณส่ำกันเลยพี่น้องวานส่ำกันแหละ แม่นบ่นี่ อันนี้ก็ส่งใหญ่กว่าบ่
ทำกันเรียน
มุงนี้จักขวากก็เอิ้นมุงนี้จักกัน มือก่อนนี่
นอนเราอาบน้ำดิ
อืมพี่น้อง มือพี่น้องอืม มันซ่อนคักพี่น้อง เอาไปขัวเนาะพี่น้องเนาะ ขัวแห้งๆแล้วก็
ฮะ บอ
เอา คลุกกับรสดีเนาะพี่น้อง
ยังไม่โผล่มาเลย
ลงปลาเขาเนาะ เอ้ยก็สิเสียบคักพี่น้อง เบิ่งวิวพี่น้อง วิวดีดี เป็นป่าเขาพี่น้องข้างๆหน้าคนละเจ้าพี่น้องเป็นป่าเขาของเพิ่นก็มีแต่ เป็นโคกหนองนานี่แหละครับมันเฮ็ดโคกหนองนาเลี้ยงปลาเพิ่น มองเป็นคูเป็นอันนี้เพิ่นก็ปลูกกล้วยปลูกตะคอกตะไคร้ปลูกข่า ปลูกแนวอยากแนวกินพี่น้องกะว่าสิบ่ได้ซื้อเขาพี่น้อง ตื่นขึ้นมาอยากแนวอยากแนวกินปลาบ่ว่าซั่นก็ มันก็ว่าสิเบ็ดเอาพี่น้องปลาก็สิเบ็ดเอาใช้ชีวิตแบบ นี่มากเลยพี่น้อง ธรรมชาติมากเลยอยู่กับธรรมชาติ นี่แหละพี่น้อง เขาจะเงินว่า
เดี๋ยว
พอเพียงของแท้พี่น้อง บ่ได้ซื้อจักบาท อันนี้เพิ่นบ่ทันได้
พ่อแม่ไม่ยาติ
เพิ่น ปลูกไผ่บ่พี่น้อง
ไม่ใช่
มันปลูกไผ่ บ่รู้ว่าไผ่อิหยังพี่น้องมันปลูก แต่มันปลูกไผ่คู่ทางนี้ คู่ทางนี้เพิ่นก็ปลูกเป็นตะไคร้ตะขวากตะไคร้เป็น พวกบักบักบักพร้าวบ่ทั้งพูนไกลๆพุ่น ไกลๆพุ่น ปลูกบักพร้าว อืม บ่ชัดเจนปานใดเด้อพี่น้องกล้องผม มันซูมแฮงแล้วเลยพี่น้อง บ่ชัดเจน บ่ชัดเจนแล้วพี่น้อง น้องคุณก็แม่นป่ายางพี่น้องตื่นเช้ามากก็กรีดยางพี่น้องกรีดยางแล้วอยากกินเขา อยากเขามากอะ ซิดเบ็ดพี่น้อง สำหรับ เคียงครัวก็อืมตะขอกตะไคร้อยากเมนูหยัง ก็เก็บในหัวในสวนมาใส่กันพี่น้อง ผักเพิกมาใส่กัน ก็เป็น คาบหนึ่งเลยพี่น้อง บ่ต้องซื้อเขาดอก เหมือนหญ้าเข้ามาแล้วพี่น้องหญ้าเห็น
แม่แล้วอย่า
หญ้าให้ ตั๊กแตนมาแล้วพี่น้อง
อย่าพบมากเลย ไม่เท่านะ
หญ้าให้ตั๊กแตนมาแล้ว มาได้บ่
เย่เย่เขาทายคลิปได้ละโซ่ผมขึ้นเท่เนี่ย
มาเบิ่งหญ้าให้ตั๊กแตนพี่น้องบ่ได้ใส่หญ้านี่ดิ
เย่ยอมสีได้อีกไป
เป็นหญ้าพันธุ์น้อยเหรอพี่น้อง นี่แหละ
เอาให้เบิ่งโซ่ผมสวย
หญ้าให้ตั๊กแตน
ถ้าเห็ดผมอยู่
มันชื่อว่าหญ้าหยังกู
เนี่ยยาบ้าน
หญ้าหวานบ่
เรียนได้จับ
หญ้าหวานพี่น้อง
ได้
ชื่อว่าหญ้าหวาน
เอาให้มาเลยบ่ ถิ่มไว้น้ำทางกับพ่องหยา
เอาคือมาสั่นมาดิ
เอาพาดไว้มันก็ไหลไหลไหลหัวขี้ตายเซ้ย
ไอ้นี่มา
แต่ว่าใส่สอบใส่เสียบดีๆเว้ย
ยาเตีย
ไป
เย่ยี่ว่าสีไฟน้ำผ้ากับพ่อมาสั่น
หญ้าหวานมาเบิ่งวิธีการให้พี่น้องบัด
เฮีย เฮียแล้วข้าง
วิธีการให้ง่ายๆพี่น้อง
มันมีหยังยากดิ
มันมีหยังยากจักเม็ดพี่น้อง
เดี๋ยวพอขี่มามันไหลออกแต่สำหรับ
ได้ล่ะ
อะไร
ปัดปัดออกจักหน่อย
มันก็ตัดออกจากไงนะเอายิ้มก็ได้หน่อยครับสิ
มันเฮีย
ปั๊บว่างพี่น้อง
เดี๋ยวยี่ยี่มันเฮียแล้วข้างสิ
เออใช่ มันสิเฮ็ดให้มันยากปานนั้น
อืม เอาอีก
เดี๋ยวมันอยาก
บ้องบ่หน่อยจ้ะ
แล้วบ่เคาะมัน ออกจากข้างพี่นี่เว้ย
เอ้าเอ้า อันคนอื่นก็เฮ็ดแบบทะนุถนอม
ปั๊บ
สำหรับเฮามันบ่ต้อง
มึงผู้ให้พี่น้องย่อมผมว่าซั่น
เออยอมผมอยู่สู
อืม
โอ้ย
เห็นว่าย่อมกับบ่คันแล้วเด้นี่
บ่ทันแล้ว
เฝ้าเฝ้าแห้งก็ดอก
อ้าวมาให้ตักกะแตนอันนี้เจ้าแบ่งกันแบ่งกันกินเอาเลย
มันก็กิน
เยอะ ก็ให้
นี่ละพี่น้อง
เอาแย่แย่สิว่าคือดอย
บ่ต้องให้หยังมันว่า
แย่แย่เสีย
ให้แต่หญ้าก็พอว่าซั่น น้ำก็บ่ต้องให้ว่าซั่น
คือด่ายากให้ฟัง
น้ำก็มีน้ำมันอยู่โอ้ยยิบออกอยู่
น้ำก็มีน้ำหญ้าว่าซั่นมันว่าบ่ต้องว่าซั่น มันอยากกินน้ำมันก็กินได้หญ้าว่าซั่น
ว่าใครอยู่โดยเหยียบเปิดมันบ่เต็งตัว
กงนี่บัด
เอ็มตะกะแตนเลี้ยง
มุงนี่จักมือก่อนมุงนี่
จักวะ
มุงยี่จับมือยาตี
ซ้ำกันบ่
มุงนั่นเย่เย่
ที่หามือก็สมุนละ
ทุกวงบ่ ยี่สิบห้าวิ
อากินกินกิน ที่หามือความเจ็บ
เพิ่นว่าสี่สิบห้ามื้อพี่น้อง
ความเจ็บ
สี่สิบห้ามื้อ
สี่ห้าวัน
เลี้ยงบ่อยู่นี่คือ
เดือนกว่าพี่น้อง
เอาไปเลี้ยงเด้อ
ซ้ำสองเดือนละ
เลี้ยงอยู่ว่า
เดือนกว่าๆพี่น้องสี่สิบห้าวันได้ได้ดีที่พี่น้องเลี้ยงตั๊กแตนนี่ บ่ธรรมดาดิ
เขาว่าบ่มีบ่เฮ็ดคลิปบ่เสริมเลยว่า
โหเบิ่งคนให้รถพี่น้อง
โหได้ใหญ่
มันให้แบบ ดีโอ้เอาพ่อไปทางวะ
เป็นแต่อ่อนซ้อนคือหยังนี่
พ่อน่ะละใหญ่หลายเหรอ
เอามากินเอามากินมื้อเราไปใส่คนนี้นะคุณมัน
หญ้าก็เอาไว้ก็เอาไว้จังซี่แหละพี่น้อง
พ่อก็เลี้ยงต่อไปละ
โดนๆก็จังมาปัดออกแค่นึงพี่น้องหญ้าเก่าบ่ต้องปัดเลยล่ะ เวลาฮอดมือเก็บมันหมดละเพิ่นว่า จังมาออกซุ่มหญ้าเก่ามัน ให้อย่างเดียวพี่น้อง
แม่ล่ะบ่กูก็ไม่กินโอ้ยเดี๋ยวหาเนี่ย
ให้อย่างเดียว
อ้าวสิ
เมื่อยกูก็เศร้าตัว
ผมมาคำบทพี่น้องรีวิวคำบท
ร้านกันหายาก
มันเลยบ่ชัดปานใด
ถ้าเลี้ยงสิ่งเบนหนู
ที่ทะเลสิ่งบ่
ไอ้ที่สร้างหนึ่งเท่า ทับผิวมันละเอียด
โอ้ยใจกูเด้ มีซาเล้งอ่ะ
เป็นสภาพลงฟ้องกด
ฝึกไว้ฝึกไว้
ทางผีพี่น้อง
มาก็ฝึกเลยว่าเปลี่ยนเองอัตโนมัติ
ยังชัดเจน
ตับเองเลยอัตโนมัติ
เอาใส่หน่อยมั่งอีกแล้วล่ะเอาใส่ตอนนี้หลายๆแล้วก็ได้ใส่แล้ว
เลี้ยงก็บ่ได้เลี้ยง ไก่นี่น้องเลี้ยงอยู่กับเถียงนี่อยู่นี่เลี้ยงก็ได้
ไม่ได้ตัว
เลี้ยงอยู่กับเถียงนาคักๆนี่อยู่นี่ ข้างเถียงเลยพี่น้องทางนั้นคือกันเลี้ยงอยู่ข้างนี่แหละ
สามารถเฮ็ดโลกเงินได้ น้องเฮียน
บ่มีดอกดงดอกโรงเรียนเพิ่นว่า
เลี้ยงใส่กระท่อมเจ้
อืม มีแต่เลี้ยงใส่กระท่อมเลยพี่น้องง่ายๆพี่น้องเฮ็ดให้มันยากเถอะเพิ่นว่า
มาเฮ็ดจังเห็นมันยาก
เฮ็ดยากก็คือเก่าล่ะเพิ่นว่า
ยากเดี๋ยวเจ้าเตี้ยวตรงนี้มันยากเฮา บ่มีหยังยากแต่ว่าเป็นยากปืน
สีใดวันนี้มันดำดำ
สีดำ
เงินมันกินบันพี่น้อง
คือได้ยอมสีดำ
แม่นสีดำ แม่นสีดำดอกสี
อืม
ออกแบบ
อืมบ่ชัดเจนมาได้เลยพี่น้องเงินมันกินบัน
สี สีเทา
แต่อ่อนซ้อนคือหยังนี่
ไม่มียอมบ่เฮา
พุ่น
มียอมบ่เบิ่งผม ชื่อ
ตอนซ้อนคือหยัง
เต็ม
อย่าง
เต็ม
หลอดเป้า
อีกประมาณ
โอ้ยาย
เครื่องเดือนพี่น้องเครื่องเดือนสั่งได้พี่น้อง อีกประมาณเครื่องเดือน
ไปจับปกติ
สั่งจองเข้ามาได้
เดียวหาบ้านข้ากันดูสิ
เพิ่นว่าขายว่าซั่นเด้ ขายถึง พันขายถึง แม่มนี่แหละพี่น้อง
อยากติดต่อ
โอ้ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เนี่ยบ่โฟกัสปานใดพี่น้องกล้อง มันมาคำผดเนาะ มาแต่เว้นในก็ไข่เว้ย
บ้านว่าบ่ มีแต่ว่า
เฮานี่ก็ได้
บ่มีเด้
นี่อยู่ก็ทำเลยตามเพื่อไว้มือว่าจัดว่าสิเลยบ่ให้แบบเพิ่นจะบอกตรงข้ามบอก
อิหยัง
ไม่ได้ว่าเนี่ย
เรื่องใหม่
มากินกิน
จะว่าเดี๋ยวว่าจัดเดี๋ยวลูก
แต่
เบิ่งมันกินพี่น้อง
อืม
เป็นตอนซ่อนบ่ เลี้ยงง่ายก็ง่วยพี่น้อง
อืม
ตรงง่วยก็ยังได้ภาพจูงไปนั่นไปนี่อยู่
อันนี้บ่ได้จุงเลย
อันนี้บ่ได้จูงเลยพี่น้อง หาเกี่ยวแต่หญ้าไม้มันนั่นพี่น้อง หญ้าสอบหนึ่งได้โดนพี่น้องหญ้าสอบหนึ่ง
เอาบ่ดีหรอก
งัวนี่ เลี้ยงงัวนี่หญ้าสอบหนึ่งบ่พอเดิพี่น้อง
อันนี้ยาบ่พอสอบเด้
อันนี้เลี้ยงบ่พอสอบดิพี่น้อง
จับจะสิ
เราบ่ได้โดนว่าระยะเวลานี่ สี่สิบห้ามื้อพี่น้อง เดือนกว่าเท่านั้นตัว เดือนครึ่งว่าซั่น
ก็ตอนที่หาของ
เพื่อน
น่าสนใจพี่น้อง
ปลูกตาเศร้าติ่มไปเอี้ยงกันมาปลูก
แม่ มา
มันเขาปลูกไว้
ให้กิน
เต็มไปโรงเรียน
หุ่น
ให้กิน
โอ้บอกติมไม่ได้ไปโรงเรียนมื้ออื่นสิมาปลูกกระเสามึง
เอาคือสิบ่ได้ไปวันจันทร์
หุ่น
มันอยู่
ให้กินบุญไหม
โอ้
มักติมมันเฮ็ดซอยกูดีดีกูเมื่อยซื่อ
น่าสนใจเลยพี่น้อง
บอก ๆอือ ติบ่หลายเก่งบ่ ปาดมันจับกบใหม่ไปไว้เป็นมองเป็นมองเป็นมองให้กูเนาะ
หุ่น
มันยากดี
มือบักหลาแม่ดีเด้อ
เจ้าของ โคกน้องหน้าพี่น้อง
เนอะยังไงท่าน
อันตัวน้อยนี่พี่น้องเจ้าของตัวจริงพี่น้องตัวน้อยนี่
ตัวน้อยเป็นว่า
บริษัทติ
<laughs>
ค่ะ ตัวน้อย
เห็นว่าเป็น
เพราะว่าเขาเยอะก็
เอิ้นว่ายังก็
สิบห้าก็ก็คือ
เขาเอิ้นว่าเถาเกียพี่น้องตัวน้อยนี่
น้อยสิ
เถาเกียหน่อยพี่น้อง บ่ต้องไปเป็นลูกน้องไผ นายกับเจ้าของพี่น้องลูกน้องกับเจ้าของอะไรพี่น้อง อยากก็เฮ็ดบ่อยากก็บ่ต้องเฮ็ด เป็นนายเจ้าของ สะดวกสบายพี่น้อง
อยากกินก็อยากกระโดน
อยากให้เบิ่งป่าอยู่ดิพี่น้องแต่ว่าบ่มีป่าให้เบิ่งพี่น้อง
เมียก่อนดิ เดี๋ยวแย่ปาก
อยากให้เบิ่งป่าอยู่ เฮ้ยพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไปพร้อมกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับผู้ใดมักกะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำพี่น้อง
นี่คือสุดยอด
อย่าลืมอย่าลืม
สุดยอดดิ แค่ตียาวให้มันหมดเลย
อย่าลืมกดกระดิ่งนำ เพื่อจะได้แจ้งเตือนเนาะพี่น้องได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม
ว่ามันเป็นจังซี่ล่ะป้าตายจากมึงไปไหนปะ
เตเม่ สำหรับคลิปนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับไปแล้ว